สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าซาคอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในราศีเมษนะคะ
อือหือ
หรือว่าผู้ที่ทราบว่าลัคนาตัวเองอยู่ในลัคนาเมษก็คลิปนี้เป็นของคุณค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนจนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ
ค่ะ
เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างคะ เดือนแรกของปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
เสียงอ่อนเสียงหวานเลยนะคุณอ้อย
ค่ะ
หืม รู้ใช่ไหมล่ะว่าคนคนนี้ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ของเขาเนี่ยยังคงรักษาตำแหน่งได้
ใช่ เราก็ต้องแบบว่านอบน้อมหน่อยสิ
อืม อ่า ต้องบอกว่าคุณเมธคุณเนี่ยนะมีดาวถึงสองดวงที่มาช่วยแล้วเกื้อหนุนในดวงคุณตั้งแต่เปิดปีใหม่มาเลยเพราะอะไร
อือหือ ค่ะ
เพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในเรือนกัมมะ
ค่ะ
นี่ว่าแรงแล้วนะ
ค่ะ
เจอดาวอังคารเป็นเกษตรอยู่ทับตัว แรงจัดอะคือสามกับเจ็ดเนี่ยทำมุมเป็นจตุอย่างเงี้ยหมายถึงว่าตัวคุณเองมีอะไรที่อะไรเปลี่ยนแปลง
อ่า มาแรง มาแรง
ในเรื่องอะไรการงานเรียกได้ว่าเหมือนเหมือนมีความเขาเรียกว่าอาจจะมีภาระหน้าที่ในเรื่องการงานมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
บางคนเนี่ยนะลัคนาเมษเนี่ยเขามีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
มีการขยับขยายเคลื่อนไหวคือมีการย้ายตำแหน่งบางคนรับราชการเนี่ยย้ายตำแหน่งไปไกลมากขึ้นแต่การไปไกลครั้งนี้ส่งผลทำให้ตัวเขาเองเหมือนกับได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น
ค่ะ
มีความรับผิดชอบที่ดีขึ้นคนที่อยู่ในองค์กรธุรกิจเอกชนก็แล้วแต่เขาก็มีการขยับขยายย้ายสายงานย้ายสาขาย้ายอะไรก็แล้วแต่ทำให้ตัวเขามีความก้าวหน้าดีขึ้นแล้วมั่นคงไปอีกสองปีครึ่ง
คือมีการก้าวขึ้น แล้วก็คนที่เป็นผู้นำก็แบบว่า
ใช่
คือมันถูกทางเขาอยู่แล้วไง
ใช่แล้วแล้วจะบอกว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะ
คุณเมธอะเขาชอบ ค่ะ
ดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยคุณต้องรีบคว้าจังหวะนี้ให้ดีที่สุดให้แน่นที่สุด
ค่ะ
คือพยายามอย่ามีวันหยุดเลยพยายามทำเถอะเพราะว่าดาวเสาร์มาอยู่ในตำแหน่งนี้จะทำให้ตัวคุณสร้างความมั่นคงได้คือนานมากนานมากจริงๆต้องบอกว่านานมากจริงๆนะแล้วจังหวะเสาร์อยู่อย่างเงี้ยสองปีครึ่งแล้วพอเสาร์ขึ้นลาภะได้อีกแต่พอเสาร์เข้าวินาศเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มมีการเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงขยับขยาย
อืม อืม ค่ะ
ถึงบอกว่าตอนนี้ถ้าเสาอยู่ตำแหน่งเนี้ยคือช่วยคุณแบบเรียกได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะพอเสาเบี่ยงปุ๊บอ่ะเหลือแปดสิบเนี้ย
ค่ะ
มันทำให้เสียโอกาสถ้าเกิดตอนนี้คุณเอาเวลาไปทำเรื่องอื่น
ค่ะ
นะคะ
แต่อ้อยไม่ห่วงเรื่องความขยันของคุณเมธหรอก
เรามา
เขาเขาเต็มที่อยู่แล้วเรื่องงาน
อืม เขาขยันอยู่แล้วเพราะว่าเขาคบกับดิฉันอยู่คุณอ้อยดิฉันน่ะ
<laughs> เขาเต็มที่เรื่องงาน
ดิฉันก็บอกเขาตลอดเลยนี่เราให้กำลังใจกันมาแบบว่า puppy love มาตั้งแต่สมัยนี่แล้วนะหกสองเนี่ยหกสามเนี่ยเราให้กำลังใจกันมาตลอด
<laughs> ก็ยัง puppy love อยู่เพราะเขายังไม่โอเคหรือเปล่า
ไม่ดิฉันก็เก็บเสื้อผ้ารออยู่ไงรอวันที่เขาพร้อมไงคุณอ้อย
อืม รอวันที่เขาจะยกระดับให้
ใช่ พิมพ์รอได้ <laughs> รอได้ทุกคนเลยตอนนี้นะเรามาเริ่มกันในวันที่หกมกราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันที่หกมกราคือวันที่ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนศุภะ
ค่ะ
อืมสุขสมบูรณ์ย้ายเข้ามาอย่างนี้แล้วเป็นมหาจักรความยิ่งใหญ่แล้วดาวศุกร์คุณคืออะไรในดวงการเงิน การเงินคุณมีความยิ่งใหญ่เรือนศุภะโอ้โห คุณน่ะเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่จะมีโชคลาภ อืมเงียบหมดเลย
การเงินสุขสำเร็จสมหวังขยับขยาย
<laughs> อืม ใช่
อ่า
แล้วคนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเจ้าของกิจการที่รอเงินมา
ค่ะ
รอรับเงินจากลูกค้าคือเออเดือนที่แล้วเดือนธันวาอาจจะติดปีใหม่วันหยุดหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะเลื่อนมาแล้วมาได้ในเดือนนี้แล้วคือเยอะมาก
อ่า
อืมหรือบางคนได้โชคลาภเช่นอ่ะรอการขายอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมาขายได้หรือบางคนรอเรียกได้ว่าอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คิดว่ามันควรจะได้แล้วมันยังไม่ได้หกมกราเป็นต้นมาเนี่ยคุณจะได้แน่นอน
ค่ะ คุ้มค่าการรอคอย
ใช่ไงแล้วจังหวะชีวิตตอนนี้คือแบบโอ้โหกระเป๋าตุงแล้วว่าอยากจะทำอะไรอยากจะลงทุนอะไรคือได้ดั่งใจแล้วรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่นักวางแผนด้วยนะคุณอ้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
ดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นเจ้าแห่งนักรบเขาเป็นคนที่วางแผนในเรื่องการทำธุรกิจ
ค่ะ
action active อะไรคือเขาเร็วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้พิมพ์ไม่ห่วง
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่พิมพ์ห่วงอย่างเดียวก็คือมฤตยูนี่แหละ
ค่ะ
แล้วมาอยู่กับสามด้วยเนี่ยนะส่งผลให้ตัวเขาเองมีความใจร้อนและหัวร้อนแล้วก็คือแบบเหมือนในเรื่องอารมณ์ <laughs> อ่ะเรื่องอารมณ์อย่างเดียวเลยที่ห่วงในเดือนนี้ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ต้องบอกว่ายิ่งกว่าใจเย็นอีกนะใจล่มๆเลยอ่ะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ต้องใช้คำว่าล่มๆเลย
คือบางทีถ้ามีอะไรไม่ได้อย่างใจหน่อยเขาจะแบบว่าหงุดหงิดง่าย
อืมแล้วจังหวะเงินเข้าเนี่ยอย่าอารมณ์เสีย
ค่ะ
บอกเลยว่าพอรู้ว่าเงินจะเข้าอย่าอารมณ์เสียเพราะถ้าอารมณ์เสียเดี๋ยวเงินมันไหลออก
ค่ะ
อันนี้เป็นเคล็ดลับนะเราไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้เมคขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาแต่มันเป็นเคล็ดลับจากดวงดาวจริงๆถ้าคุณอารมณ์ดีเงินนั้นเข้ามาจะใหญ่กว่าเดิมที่คุณคาดไม่ถึงแล้วเงินมันจะอยู่กับคุณแล้วมันจะทำอะไรให้คุณได้เยอะมากแต่ถ้าคุณอารมณ์เสียขัดลาภตัวเองอืมทำให้เงินไหลออกแบบชนิดที่ว่าหายไปกับตาเลย
อืม อ่า <laughs>
นะ แล้วพอมาวันที่สิบสี่มกรา
ค่ะ
ดาวอาทิตย์ค่ะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการงานอาทิตย์ปุตะกัมมะงานใหม่มาอีกแล้ว
ค่ะ
ฉันต้องวางแผนทำนู่นนี่ทำนั่นได้เงินมาแล้วนี่วางแผนไปต่อยอดไปลงทุนไป
ไปต่อไปต่อ
อืมแล้วในที่ทำงานสมมติเป็นพนักงานประจำก็อยู่ดีก็ได้โปรเจกต์
ค่ะ
ได้อะไรจับอะไรก็ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าฉันทำได้คนอื่นทำไม่ได้จังหวะชีวิตนี้ฉันมีดวงที่ดีมาก
ค่ะ
จังหวะชีวิตนี้ฉันแก้ปัญหาให้คนทั้งออฟฟิศได้รู้สึกว่ามีความภูมิใจในตัวเองสูงมากเพราะตัวเองเหมือนมีความยิ่งใหญ่มาในเรื่องการงานนะ
ชอบความเป็นผู้นำอยู่แล้วล่ะ
ใช่นะคะแล้วพอมาวันที่ยี่สิบมกราดาวเกตย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะโอ้โห
อืม ค่ะ ค่ะ
sixth sense สัมผัสพิเศษมาเต็ม
ค่ะ
แล้วมรณะสัมพันธ์ไปที่ดาวอังคารมาอยู่กับตัว ตอนนี้ต้องห่วงสุขภาพเขานิดนึงคุณอ้อยเพราะว่าตนุมรณะเขาอาจจะทำงานเยอะมากจนทำให้ตัวเขาเองอาจจะเจ็บป่วยหรือบางคนอาจจะแบบว่าท้อถอยแบบเฮ้ยทำไมฉันทำแล้วมันแบบว่ามันไม่มีใครเห็นหรืออะไรไม่ต้องคิดมากจังหวะตอนนี้คุณดวงดีแล้วคุณดีแล้วอะไรจะเกิดขึ้นช่างมัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องมองข้างๆบางทีบางสิ่งบางอย่างนะการโฟกัสไปข้างหน้าเนี่ยสำคัญการโฟกัสข้างๆมันทำให้คุณเดินช้าลงคุณลองดูสิถ้าคุณเดินตรงไปข้างหน้าแล้วคุณมัวแต่มองซ้ายมองขวาน่ะคุณจะเดินหน้าได้เร็วไหม
ค่ะ
อืมคุณต้องมองไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่ต้องมองอะไร
นอกจากเดินช้าแล้วยังเดินไม่ตรงด้วย
ใช่แล้วมันจะทำให้คุณเดินชนด้วยเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้โฟกัสไปข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้น
อืม เดือนนี้ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วย เผื่ออาจจะหกล้มบ้างอะไรบ้าง
ใช่ ก็นี่แหละถึงบอกว่าให้มองไปข้างหน้าไม่ต้องมองข้างๆนะ
อืม แต่ไม่มีอุบัติเหตุใหญ่นะคะ แค่อาจจะล้มบ้างเขียวช้ำอะไรนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยอุบัติเหตุ
มีดบาดนิด
อาจจะเป็นอุบัติเหตุรัก ก็ได้นะ
<laughs> ๆค่ะ
<laughs> รออยู่นะ <laughs> รอทุกคนเลยเนี่ยฉันเนี่ย
ค่ะ
แล้วพอมาวันที่สามสิบมกรา
เจ้าชู้คุณเนี่ย
ไม่นะเขาจริงใจหรอกตัว สามสิบมกราดาวศุกร์ย้ายเข้ามาสมทบอยู่ในเรือนการงานไปไหนไม่ได้ค่ะคุณ
<laughs> ค่ะ
ไปไหนไม่ได้จริงๆเพราะการงานคุณเยอะมาก
ค่ะ
แล้วดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าปัตตนิปัตตนิหมายถึงคู่การติดต่อสัญญาหรือคู่ลูกค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ไขว่คว้าให้ได้นะ
ค่ะ
บางคนอาจจะได้ลูกค้าใหม่อาจจะได้ลูกค้าใหญ่หรืออาจจะได้ลูกค้าแนะนำต่ออีกทีนึงคุณก็มี connection ใหม่เข้ามาทำให้ตัวคุณเองมีความก้าวหน้าในเรื่องธุรกิจอืมหรือบางคนเนี่ยทำงานร่วมกับคู่ในเดือนนี้จะมีความสุขสมหวังดีมากถ้ามองไปในเรื่องความรักเหมือนกับว่าความรักคุณไม่ได้มีอะไรที่มัน
ค่ะ
peak แล้วอะ
ค่ะ
เออคุณมีจุดลงตัวแล้วคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้แล้วว่าเฮ้ยความรักจะอยู่ยังไงจะเป็นยังไงคือคุณแบบอิ่มแล้วในเรื่องนี้ไม่ได้มองว่ามันทุกข์ทรมานหรือมันอะไรแล้วนะ
ค่ะ มันค่อนข้างจะมั่นคง
ใช่แล้วเหมือนจังหวะตอนนี้คือกรรมะเข้ามาอย่างนี้คนที่โสดเนี่ยอาจจะเจอคู่ในเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเขาอาจจะมาช่วยงานเราแล้วก็แบบด้วยความใกล้ชิดด้วยความสนิทสนมด้วยความอะไรก็ทำให้เราอาจจะเผลอใจ
ค่ะ จากสายงาน
ก็เนี่ยให้กำลังใจกันไปให้กำลังใจกันมาก็เผลอใจอะไรแบบนี้คุณอ้อยคือมันมีบ้างนิดนึงคุณก็ต้องเข้าใจอะนะอืม
อืม <laughs> ค่ะ คือเดือนนี้ไม่ต้องคิดว่าเออจะไปเที่ยวอะไร ถึงไม่ไปเที่ยวก็ไม่เป็นไร
ใช
คุ้มก่ว่า
ใช่
ได้ทำงานคุ้มกว่า
แล้วจะบอกว่าเดือนหน้าเนี่ยลาภะมารออยู่นะจะบอกว่ามีความสำเร็จดีมากเดือนนี้ขอเรื่องเดียว
อืม ค่ะ
ใจล่มล่มยิ่งกว่าเย็นอีกนะต้องล่มเลยอ่ะใช่
อย่าหงุดหงิดอย่าหงุดหงิดง่าย
อย่าหงุดหงิดอย่าโมโหอย่าอะไรกับใครแล้วการเดินตรงโดยไม่ต้องมองอะไรทั้งนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณเดินเร็วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงกับไพ่ยิปซีเลยค่ะเปิดมา The Hermit เลยค่ะก็คือเนี่ยชีวิตเนี่ยรักสันโดษเลยเพราะตอนนี้รู้สึกอะไรลุมมาหมดเลยนะแล้วก็มากับเด็กถือไม้เท้าด้วยนะคะความมั่นคงการงานก็คือ
ค่ะ
The Moon เยอะจริงๆเนี่ยคิดมากเลยแล้วก็มี
ค่ะ
The High ด้วยก็คือการวางแผนในเรื่องการงานนะการเงินมีโชคลาภนะคะก็คือ The Moon
ค่ะ
มากับราชินีไม้เท้าค่ะมีรายจ่ายแต่เขาว่ามีโชคลาภมาคือต้องได้เงินก้อนใหญ่แน่นอนความรักก็คือเจ็ดไม้เท้ากับแปดถ้วยก็คือเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรแล้วคือทุกอย่างมันลงตัวแล้วแต่คนโสดมีคนเข้ามานะ
ค่ะ
แล้วก็บทสรุปเขาเป็นสิบไม้เท้าคืองานเยอะงานหนักแล้วเดือนหน้าเป็นเดือนลาภะลาผลที่จะมีอะไรดีๆเกิดกับเขาด้วยหนึ่งดาบค่ะ
ค่ะ
อืม
หนทางดีๆเรื่องดีๆงานดีๆทุกอย่างดีหมดเลย
ดีหมดเลยอ่ะ
อยู่ที่ความรู้สึกตัวเองอารมณ์ตัวเองแค่นั้นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
คีปอารมณ์ให้มันนิ่งๆ
อืม
เพื่อที่ว่าจะตอบรับสิ่งดีๆทั้งเรื่องงานเรื่องเงินนะคะมีอะฮะ
คุณอ้อยแต่การทำให้อารมณ์ดีนี่คืออะไรรู้ไหมเปิดดูเราทุกวันก่อนทำงาน
ยังไงคะ ก็จะได้มีความสุขใช่ไหม
อ่ะก็เห็นหน้าพิมพ์ไง
ค่ะมีเหมือนมีกำลังใจว่างั้น
ค่ะ ใช่แล้ว
<laughs> เราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ